สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีชัยมีโชคสี่ห้าหกค่ะ วันนี้แอดมานำเสนอแนวทางของลาภลอยค่ะ เลขเด่นบน เข้าดีมากๆเลยสามตัวติดที่บนตลอด อ่าสามตัวงวดนี้ค่ะศูนย์เจ็ดหนึ่งค่ะ เห็นชัดมากเลย สายวิ่งสายรูดไม่ควรพลาดนะคะ เล่มนี้ เด่นห้าตัวตรงนี้มีศูนย์เจ็ดหนึ่งมีห้ามีเก้าค่ะงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ อ่า ดูเดี๋ยวเอาของเก่ามาเทียบก่อน เดี๋ยวจะว่าโม้เกินไปหรือเปล่า ถ้าคนที่ตามดูเรื่อยๆจะรู้นะคะ แนวทางของลาภลอย งวดที่แล้วก็สามตัวค่ะ ให้ศูนย์หนึ่งหกติดที่บนศูนย์นะคะ ออกสองศูนย์เก้า ออกห้า ออกล่างห้าหนึ่งล่างห้าหนึ่งด้วยนะ อันนี้ศูนย์สอง ศูนย์เก้าติดทั้งบนทั้งล่างเลย ดีมากเลย ลาภลอย คนที่ชอบวิ่งไม่ควรลืมเล่มนี้นะคะ ดูแนวทางย้อนหลังสิบกว่างวดของเขา ถ้าเขาหลุดเขาจะเข้า งวดไหน หลุดไม่เคยถึงสองงวดนะถ้าหลุดปุ๊บนี่ต้องรีบเข้าเลย อืม หลุดปุ๊บเขาต้องรีบลุกขึ้นเดินเลย เขาจะไม่หลุดสองงวดสามงวดซ้ำซ้อน แอดจะจับ จับให้ติดที่บนนะ ถ้าออกล่างแอดจะให้เขาหลุดนะคะ ติดที่หลักสิบบนด้วยนะงวดที่แล้ว อยู่ที่หลักสิบบนค่ะศูนย์ค่ะ อ้ายเสียดายมากเลยแอดนะ แอดไม่น่าลืมเขาเลย แต่แอดก็ได้นิดหน่อยนะ ศูนย์เจ็ดหนึ่งงวดนี้ ที่แน่ๆนะหนึ่งกับศูนย์น่ะงวดนี้ตัวไหนจะมา อืมไปค่ะข้างในหน้าศิลาเลขศิลาเลขงวดนี้ค่ะ หลักสิบหลัก หลักสิบศิลาเลขงวดนี้เจ็ดห้าหนึ่งห้าอ่าเด่น เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ ตัวเน้นอ่าหนึ่งก็หนึ่งสามหนึ่งสองค่ะ เจ็ดสองเจ็ดสามสี่เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ด หลักสิบเลขท้ายสองตัวศูนย์สี่เก้าสี่นะคะมีศูนย์ห้าศูนย์สองศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าสองเก้าห้าค่ะ งวดที่แล้วหลักสิบให้ศูนย์จริงๆด้วย ตัวหลักสิบมานะคะศูนย์ แต่ว่าไม่มีศูนย์เก้าเนาะให้ศูนย์สอง ล่างก็ไม่เข้านะคะ วางตำแหน่งไว้สวยงามมากเลย เลขดารายี่สิบชุดค่ะแคปได้แคปค่ะบนยี่สิบชุด ล่างยี่สิบชุดค่ะ เลขทุกตัวให้เล่นตรงๆห้ามกลับตัวเพราะว่ามันเยอะ งวดที่แล้วไม่เข้านะจ๊ะทั้งบนทั้งล่างนะ ไม่เข้านะคะอ่าประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเลย โชคชะตาราศีแคปได้แคปค่ะ ชัดมากเลยงวดนี้ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์อ่าอามาให้ลาบงวดนี้ค่ะ หนึ่งแปดเจ็ดแปดค่ะถ้าหนึ่งมีหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งสามหนึ่งสี่ค่ะ เจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดสี่ค่ะสามตัว สี่หนึ่งสองสี่เจ็ดสองค่ะ อาม่าให้ลาบ เฉียดไปเฉียดมาศูนย์แปดหกแปด ออกออกศูนย์เก้า อาม่ากันนิดเดียวเอง หรือว่าหนึ่งจะมาเนาะ นอนหน้านอนมางวดนี้ค่ะเจ็ดหกศูนย์หกอีกแล้ว เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดเจ็ดสี่ค่ะศูนย์สามศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์สี่สี่เจ็ดสามสี่ศูนย์สามค่ะอาม่าให้ลาบ งวดที่แล้วให้หนึ่งห้าออกล่างนะคะ ติดที่ล่างนะถือว่าแม่นอยู่นะ ออกห้าหนึ่งล่างอ่า งวดนี้จ้าประมาณนี้เลย จับวางค่ะเจ็ดแปดศูนย์แปดเลยค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยสาม ชุดสามตัวมีห้าเจ็ดสองห้าศูนย์สองห้าเจ็ดสอง ชุดเดียวห้าเจ็ดสอง งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ให้ห้าหนึ่งสองงวดที่แล้ว คนตาทิพย์งวดนี้ค่ะ เก้าหนึ่งสองหนึ่งห้าเก้าแปดเก้าค่ะ รางวัลเลขท้ายห้าเก้าแปดเก้านะคะ อาจารย์ฟ้าสั่งค่ะ ตัวใหญ่ๆเลยสี่หกเจ็ด หกเจ็ด หกสี่ หกสาม หกหก ฟ้าสั่งงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ อ่าต่อไปมาดูลาภลอยฟันธง ศูนย์หก ศูนย์หกค่ะศูนย์เจ็ด ศูนย์สองค่ะตัวเน้นสามศูนย์เจ็ด สามศูนย์สองค่ะ รางวัลเลขท้ายให้หกเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะมีหกแปดหนึ่งแปดด้วยอ่า หกห้าไม่มีหกแปดดังอีกแล้ว งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเอสก็จะไม่เทียบนะโยนเหรียญค่ะ แคปได้แคปค่ะเน้นให้ศูนย์ห้าหนึ่งห้า งวดที่แล้วก็ให้หนึ่งห้าหกห้านะคะหนึ่งห้าออกล่างนะ โยนเหรียญเข้าติดที่ล่าง งวดนี้ศูนย์ห้าหนึ่งห้านะ นาวดัชนีรายวันอันนี้ไม่มีอะไรนะจ๊ะ ข้ามนะคะ ฝั่งนี้หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะแคปได้แคปจ้า แคปไปดูได้ ร้อยสิบหน่วยงวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะ ชุดคู่คู่เงินก็ไม่เข้า พระอาจารย์หนึ่งห้างวดนี้ค่ะสี่หนึ่งสอง สี่หนึ่งเจ็ดจ้าเก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าห้าเม็ดเดียว งวดที่แล้วติดบนเฉย ลาภลอยฟันธง ห้าหนึ่งสองห้าเจ็ด ห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดค่ะลาภลอยฟันธง งวดที่แล้วก็ไม่เข้านะคะให้ศูนย์อ๋อ ให้ล่างออกบน ศูนย์เก้าตรงๆติดที่บนนะคะ บนหลุด ให้ล่างออกบนให้บนออกล่าง ให้เจ็ดสองบน อ่าลาภลอยปักหลักค่ะเก้าหนึ่งสองหนึ่งค่ะหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะ ชุดสามตัวแปดเก้าเจ็ดแปดสองเจ็ดเลยค่ะ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยก็ไม่เข้านะคะงวดที่แล้ว ลาภลอยปักหลักเลยค่ะ รางวัลเลขท้ายให้ห้าเจ็ดแปดเจ็ดนะคะงวดนี้ ห้าเก้าแปดเก้าค่ะ ห้าแปดห้าหกห้าสองแปดแปดแปดหกแปดสองแปดหกดังทุกงวดเลย หน้านี้อย่ามองข้ามข้อมูลหลักสิบศูนย์เก้าเม็ดเดียวค่ะ น่าจะมางวดที่แล้วเนาะ รางวัลเลขท้าย อ๋อมีศูนย์เจ็ดศูนย์สี่ศูนย์สองศูนย์ห้าตัวนี้ เลขท้ายให้แปดเจ็ดห้าเจ็ดนะคะแปดหกห้าสองค่ะ ดูข้อมูลดับงวดนี้ดับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยค่ะข้อมูลเลขดับ งวดที่แล้วให้ดับหลักร้อยหลุดนะคะ ให้ดับสองหนึ่งแปดสองออกสองศูนย์เก้า เก้าก็หลุด มีหลักสิบเท่านั้นที่เขาเอาอยู่เออ ไปละ อ่า ฝันดีงวดนี้ แอดไม่น่าเปิดข้ามนะ ฝันดีให้สามสองหนึ่งสองค่ะ ฝันทองเก้าแปดสามแปดเม็ดเดียว มีหกแปดอีกแล้ว หกแปดห้าแปดหนึ่งแปดแปดศูนย์แปดแปดเก้าแปด หกแปดมาสองงวดแล้วนะ ยาใจคนยาก ยาใจคนจนหกห้างวดนี้ค่ะ คนยากให้สองหกสองห้า สองสองสองเก้าสองแปดสองเจ็ด งวดที่แล้วไม่เข้านะคะ อ้าวช็อตเด็ดลาภลอย ช็อตเด็ดลาภลอยเจ็ดสี่วางเจ็ดไปที่ตำแหน่งหลักสิบบนนะคะ เจ็ดสี่ มีเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าเจ็ดเจ็ด สามตัวแปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสามค่ะ ทิ้งทวนท้ายเล่ม วางไว้ที่ หลักสิบไปที่ตำแหน่งเลขหนึ่งนะคะ มีหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ น่าสนทีเดียว งวดที่แล้วก็หนึ่งเหมือนกันหนึ่งมาบ่อยจัง หนึ่งสองหนึ่ง ไม่เข้านะคะ จะมางวดนี้หรือไง อ่าฝั่งนี้ค่ะ ข้อมูลหลักสิบศูนย์สี่หกสี่ค่ะ ห้าศูนย์สองห้าหกสองหกสองเจ็ดสองจ้า มีหกแปดอีกแล้วหกเก้าหกห้าหกแปดเจ็ดแปดเจ็ดห้าเจ็ดเก้า สิบเซียนสิบหน่วยต้องมาหนึ่งตัวสี่หนึ่งสามหก อ๋องวดที่แล้วเขาเข้าดีจังเลยอ่ะ ไม่ค่อยสังเกตตรงนี้นะ สิบหน่วยต้องมาหนึ่งตัวก็บอกสองสามหนึ่งห้า บนนะ มาสองตรงนี้สองกับสามต้องมาหนึ่งตัวก็ชนกันที่สอง สองกับสามเนาะ ตรงนี้หนึ่งกับห้าก็มาล่างนะคะ ฝั่งเนี้ย อันนี้ชนกันที่หนึ่งกับสาม หนึ่งมีเปอร์เซ็นต์มาสูงมากเลยงวดนี้ตรงนี้ก็สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะเนี่ย ชนกันที่หนึ่งสี่สี่หนึ่ง อ่า ประมาณนี้ค่ะ อ่าท้าย เล่มของมหาลาภงวดนี้ คนชอบดูท้ายเล่มชอบกันจังเลย อ่าไม่รู้ดูอะไรกันนักหนา เอ๊เลขมาวินเหรอคะ เลขมาวินเลขเนนน้อยอ่ามีมีหลายสำนักนะคะ คนชอบก็ชอบอ่าแคปได้นะคะ แคปไปขยายดูได้ค่ะ อ่าจบการบรรยายหนังสือลาภลอยงวดนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะจ๊ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงโชคดีมีชัยถูกหวยมีเงินใช้ วันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ